ครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน วันนี้ผมจะพามาดู หน้างานที่ขุดลอกไปแล้วนะครับ วันนี้มาเช็คดูหน้างาน ตอนนี้ขุดไปแล้วเกือบ 2 ปีครับ เรามาเช็คดูหน้างานกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ขุดไปคิวดินน่าเป็นงานขุดลอก แก้มลิงนะครับ เก็บน้ำ คิวดิน น่าจะประมาณ 200,000 ครับ 200,000 คิว ที่ขุดไป ดูครับ จากตรงเนี่ยครับ ขอบคันนี่แหละ ถึงนี้ ยาวไปถึงนู่นนะครับ ครับ ดินที่ขุดขึ้นมาก็ขึ้นไว้คันตรงนี้ครับ ขึ้นคันไว้ติดไว้ ขึ้นตรงนี้ทั้งหมด ตรงนี้เป็นโคลน ทำงานยากมากเลยครับ กว่าจะเสร็จก็ คางเหลือง คางเหลืองกันหมด ทีมงานเรา มาติดตามงานครับ มาติดตามงาน คันไว้ ดินเป็นดินทรายนะครับ ทราย ผสม หิน ดินแบบนี้ ตรงนี้ก็ปากท่อ ตอนนี้แล้งครับ น้ำแล้ง น้ำยังแห้งอยู่ ขุดลึกลงจาก ระดับเนี่ยประมาณ 2 เมตรครับ จากระดับน้ำนะ 2 เมตรกว่าๆ ช่วงนั้นทำงานตอนหน้าฝนครับ หนัก ถือว่าหนักเอาการอยู่ครับ เพราะว่ามัน หน้าฝนแล้วดินมันเป็นแบบนี้ 10 ล้อวิ่งแทบไม่ได้ครับ ดิน ดินขึ้นมาก็ ทุลักทุเลขึ้นได้ประมาณนี้ครับ นี่ เดินไปยัง เป็นโคลนอยู่นะครับข้างล่างแข็งแค่หน้าดินวันนี้ฝนตกด้วย เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นครับเดี๋ยวผมจะขับรถไปดู ครับ เรามาดูมุมนี้นะครับ มุมนี้ก็จะมีท่อเมตรหนึ่งช่องนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลจากตรงนี้มา ดินก็มีขึ้นฝั่งนี้ด้วยครับ ตรงนี้เป็นที่หลวงหมดเลยนะครับ เอาดินมาขึ้น นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ชาวบ้านครับ ขึ้นมาก็ ฝนตกน้ำ ดินก็สะลงไปอีกนี่ครับ ขุดเป็นตัว L นะครับ จากฝั่งนู้นที่มาเป็นตัว L มาฝั่งนี้ครับ ตาม ถึงคันตรงนั้นนะครับ เห็นไหม คันนี้ นี่ คันนี้นะครับ คันกั้นน้ำตรงนี้ ขุดตามคันไปเลยนะครับ แนวคัน ดินก็ขึ้นตามคันคู ตามคันไป ครับ เดี๋ยวเรามาดู งาน ก่อสร้างอีกหนึ่งตัวของเรานะครับ เป็นงานก่อสร้างอันนี้เป็นบล็อกอาคาร ไว้สำหรับ service วาล์วนะครับ ของ ตัวนี้เป็น น้ำ จากโรงสูบนะครับสูบเพื่อ มาเติมพวกบ่อเก็บ น้ำทำพวก ประปาพวกอะไรเนี่ยครับ ดูครับ ข้อต่อตรงนี้ เดี๋ยวเชื่อมหน้าจานแล้วก็ ทำจอยต่อครับ ดูฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็รอแค่หน้าจานมาใส่แล้วก็จอย เชื่อมจอยให้มันเสร็จ ส่วนงานก่อสร้างเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ไม้แบบ จบ ทีมงานก็กำลังเชื่อมหน้าจานอยู่ครับ ใช้เครื่องปั่นไฟเชื่อม เหลือแค่ฝาครับตรงนี้ ฝาปิดก็จบแล้ว